ไอ คือแบบเซเว่นมันมีน้ำมันขายด้วยเหรอ โอเคทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นซิตี้บ้านนากันตอนนี้เราก็เป็นพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นที่เรียบร้อยแต่ว่าเราต้องกินข้าวก่อน เพราะเราจะอดตาย แล้วมันไม่ทิ้ง แล้วก็กินสลูปี้ด้วย อร่อย พอแล้วเก็บไว้ก่อน ไอ้จริงผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างอะนะ ยินดีต้อนรับสู่ภูเขาบ้านนา ซิตี้ อยู่แถว ไก่ มีไก่ให้เรา จับกินได้เปล่า เอ๊ะ เฮ้ นี่คือกวาง แล้วนี่ไก่ เสียงไก่ดังแท้ อ๋อไก่อยู่ตรงนู้นอยู่ในไก่ อันนี้ใช่กวางใช่ไหม อาจจะเป็นกวางที่โดนฟ้าผ่าแล้วก็ดำเป็นตอตะโกไปแล้ว สงสัยนี้น่าจะสายพันธุ์เดียวข้างล่าง เพราะภูเขานี้มันแปลกๆอะ ดูดิขนาดต้นไม้ยังดำเลย เห็นตรงนั้นฟาร์มหินนะ ฟาร์มหินขุด มัน ทะลุอะไร ขุดก็ได้ครับขุดก็ได้ อินทแลก นี่คือขุดเลย ว้าวโอ้โห อ๋อที่เขาบอกว่ารับสมัครเป็นนักขุดใช่ปะ คนขุดหิน ต่อไปครับขุดจนต่อเนื่อง อย่าบอกนะว่าไอ้ที่อันนี้คือหิน หินล่องหน หินล่องหน เล่นดีกว่าจะได้รีบตัดต่อ นี่คือต้องขุดให้ครบ10ก้อนเหรอ คือแบบ ทำไมมันหินแล้วมันล่องหนนะ คือเป็นเพราะว่าเลือก low quality มันตอนช่วงเริ่มเกมหรือเปล่า มันก็เลยแบบ ไงดี อย่างน้อยถ้าเป็นหินแบบก้อนเหลี่ยมๆก็อย่างดี อันนี้มันหินล่องหน Amazing แต่ตรงนั้นมันมีหินแต่ว่า มันไปไม่ได้ ไงได้ที่ ขัดใจมากเลยการที่เป็นหินล่องหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันมีแร่ อันนี้น่าจะเป็นแร่หิน ส่วนนี้เป็นแร่ถ่านแน่เลยอะ อันว่ามันคงไม่มีใครมานั่งดูคนขุดหินอยู่แล้วเพราะงั้น ตัดไปตอนที่ขุดเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็ขุดครบแล้ว แล้วไงต่อขุดครบแล้ว เฮ้ยนึกว่าจะหลงละ รีบกลับดีกว่า แล้วคือยังไงเราขุดครบแล้วไงต่อครับ แล้ว เราขายยังไง ขายที่ไหนอะ คือขุดครบแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้น แจ้งเตือนเยอะจัง ร้านเกมขาย โอนเงิน มีโอนเงินด้วย โอ้ Amazing เงินยังไม่ค่อยมีเลย จะให้โอนอีกแล้ว แล้วคือผมมีหินแล้วไงต่อ คือเรามีหิน เราหิน แม้กระทั่งหินที่ถือแล้วก็ยังเป็นหินล่องหน สูตรมันขายไง เราต้องรับงานขุดหินก่อนเปล่า นำทางไปที่ขายหิน โอ้โห ตายแล้ว รถเราก็ไม่มีซะด้วย เวลาวิ่งไปแบบสปีดรัน ก็เนี่ยมันมา ก็มาตามจุดที่มันบอกแล้ว แล้วไหนอะ นั่นแหละที่ขายหินฉันล่ะ ขายหินไม่ได้ แคปภาพไปบอกลุงมาด้วยนะ ไม่ต้องป้อนคำนี้มาตรงไหน เอาเปลี่ยนมาแล้ว เชื่อไหม อ๋อหรือว่าต้องใส่คำ เรียกร้องไปอย่างตรงนี้เหรอ โอเคส่งละ แคปโลก ล้างขี้ มาล้างขี้ตรงไหนผมไม่เข้าใจ เมื่อกี้แคปโลกมันขึ้นครับ สามารถที่จะ ส่งตำแหน่งไม่ส่งตำแหน่ง ล้างขี้ตายแล้วหวังว่าจะรีบนะ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะตายเพราะ กำลังจะหิวตาย เนี่ยทำไมเกมนี้มันยากอย่างนี้ เกมนี้มันยากขนาดนี้เลย โอ้ยมีตังค์800แย่ละอาหารตามสั่ง โอเลี้ยงเก๊กฮวยข้าวไข่ กิน ฮะ นี่คือ อ๋อนี่คืออะไรสามารถซื้อ มันคือข้าวผัด ข้าวผัดใส่มะเขือเทศ ทำไมข้าวผัดถึงใส่มะเขือเทศ เราก็ทำอะไร เอื้อ กินจานเปล่า what เรียบร้อย กินแล้วค่ะ เป็นคนดีเห็นไหมผม ช่วยสังคม เก็บขยะเก็บขยะโอ้เป็นคนดีจังเลยแล้วได้ตังค์เปล่าถ้าไม่ได้ตังค์ก็ไม่ทำ ไม่มีอะไรงาน ทำไมต้องทำ มันน่าจะมีแบบ นั่น อะไรคือ มันเป็นเสียงคือแบบ มันมีใครแบบ เสียงหิว กินน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน ไม่กินน้ำแม่ครัวนะกินน้ำแม่ครัวแล้วกัน อร่อยเลยทีเดียวแต่ตอนเนี้ย มีเรามีเศษขยะด้วยแล้วเราเอาเศษขยะมาทำไม อันนี้ก็จะผีหลอกวิญญาณหลอนอย่างเดียวเลย ชีวิตเราไม่มีเป้าหมายเราไป เข้าวัดดีกว่าแล้ววัดมันมีอะไรด้วย ขนาดเล่นเกมมันต้องเปิดชีวิตไปทุกที่เหมือนในชีวิตจริงเลย อ๋อนี่ไงวัด อันนี้คืออะไร มีดฟรี เป็น VIP ครับ เดี๋ยวกันนะ อันนี้คืออะไร250บริจาคอะ นี่คือบริจาค วัด โอเคผมขโมย โอเคไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่กล่องบริจาคมันคือกล่องขโมยของเลย ตำรวจเป็นมาเลย รู้สึกตัวเองเป็นคนชั่วมากเลยอะขโมยของจากวัดอะ ก็มันแล้วมันก็มีปุ่มบริจาคให้ด้วยแบบว่าบริจาคคืนวัดแบบนี้ทันไหม ผี โอ้ได้ตังค์2 บาท แต่เราช่วยกำจัดผีกัน โอ้ย อันนี้ จะผีไปช่วย ก็ไม่ได้ช่วยคนช่วย เป็นเกียร์เก็บ เรียบร้อย อันนี้ผีเข้า มาในประเทศเลยเราต้องผีเข้ามาในประเทศ ผีเข้าได้แต่ผีเข้าไม่ได้กันถ้าผีเข้า ไม่ติด กด save แล้ว เราจบคลิปแล้ว เกิดอะไรขึ้น คือกด save แล้วมันจะเริ่มใหม่ โอ้แล้วเกมมันดับเลยตกใจหมดตอนแรกนึกว่าแบบ โอ้ตอนแรกนึกว่าเราแบบโอ้ไม่